สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เจอกับครูอมรรัตน์ขวัญชัยภูมิหรือครูจานอีกแล้วนะคะ ครูสอนในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องหน้าที่สิทธิและเสรีภาพของตนเองและบุคคลอื่นค่ะ แต่ก่อนอื่นครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนดูก่อนเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
การแกล้งคนอื่นไม่ดีนะครับ ถูกต้องแล้วครับ อย่าทำ อย่าทำ
จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์ก็คือสุขใจ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ทำไม่ดีทุกข์ใจไปนะ ใครๆเขาก็รังเกียจ ฉันแบ่งของเล่นให้เพื่อน ดีนะดีนะดี
ฉันแย่งของเพื่อนมาเล่น
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำ ฉันช่วยเพื่อนที่หกล้ม ดีนะดีนะดี
แต่ฉันหัวเราะเยาะเพื่อน
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำนะ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์ก็คือสุขใจ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ทำไม่ดีทุกข์ใจไปนะ ใครๆเขาก็รังเกียจ ฉันชอบพูดคำไพเราะ ดีนะดีนะดี
ฉันก็พูดจาก้าวร้าว
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำ ฉันช่วยแม่ทำงานบ้าน ดีนะดีนะดี
บางที ฉันรังแกน้อง
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำนะ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์ก็คือสุขใจ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ทำไม่ดีทุกข์ใจไปนาน ใครๆเขาก็รังเกียจ ทำดีก็จะได้ดี ทำดีได้ดีแน่นอน
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ต่อมาค่ะ เราจะมาดูความหมายของสิทธิค่ะ สิทธิหมายถึงประโยชน์ที่บุคคลจะได้รับตามกฎหมายค่ะ เช่น สิทธิที่จะได้รับการรักษาพยาบาล เวลาที่เราเจ็บป่วยหรือไม่สบาย เราสามารถไปโรงพยาบาลได้เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เขาก็จะรักษาให้เราทันทีนะคะ ต่อมาค่ะ สิทธิที่จะได้รับการศึกษา เมื่อเราเติบโตขึ้นมาเราก็ต้องเข้าโรงเรียนเพื่อรับการศึกษาใช่ไหมคะ โอเค ต่อมาเรามาดูความหมายของเสรีภาพค่ะ เสรีภาพหมายถึงความเป็นอิสระของบุคคลที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายนะคะ เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนับถือศาสนาอะไรก็ได้ แล้วเราไม่สามารถไปบังคับคนอื่นนะคะ ต่อมาค่ะ เสรีภาพในการเดินทาง เราสามารถเดินทางไปไหนก็ได้ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างสิทธิและเสรีภาพในครอบครัวกันเลยนะคะ หนึ่งค่ะ สมาชิกทุกคน มีสิทธิในเรื่องต่างๆ เช่น เรามีสิทธิ์ที่จะพูดคุยกัน หรือว่ามีสิทธิ์ดูทีวีด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะ สิทธิและเสรีภาพในทรัพย์สินของตนเองค่ะ เราทุกคนมีของเล่นมีอะไรเป็นของเรา เรามีสิทธิ์ที่จะหวงของเล่นใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นสิทธิของเราอะไรที่เป็นของเรา เราก็สามารถมีสิทธิต่อทรัพย์สินนั้นได้ค่ะ สิทธิต่อมานะคะ สิทธิในชีวิตและร่างกายของเราเอง ร่างกายของเราเราสามารถจะทำอะไรก็ได้ เช่น เราจะเคยเห็นใช่ไหมคะ มีบางคนสักบนร่างกายของตัวเอง ก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขาก็สามารถทำได้นะคะ ต่อมาค่ะ สิทธิในการแสดงความคิดเห็น เช่น เวลาที่เราจะทำงานกลุ่ม หรือเราต้องการจะดูทีวีช่องนี้ เราก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เป็นสิทธิของเราเช่นกันค่ะ ต่อมาเราจะมาดูสิทธิในโรงเรียนค่ะ สิทธิแรกนะคะ สิทธิในการเล่นในช่วงพักกลางวัน เราสามารถมีสิทธิ์ที่จะไปเล่นของเล่นอะไรก็ได้ ครูไม่สามารถบังคับให้นักเรียนไปเล่นในสิ่งที่ครูอยากให้เล่นได้นะคะ เป็นสิทธิ์ของนักเรียน สิทธิต่อมานะคะ สิทธิที่จะได้รับการดูแลรักษาพยาบาล เช่นเวลาที่เราหกล้มหรืออะไร เราสามารถเข้าไปรักษาที่ห้องพยาบาลได้เลยใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะ สิทธิ์ในการอ่านหนังสือในห้องสมุด เราสามารถเข้าไปใช้บริการห้องสมุดในโรงเรียนได้เลยใช่ไหมคะ ไม่มีใครสามารถห้ามเราได้ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเราค่ะ ต่อมาค่ะ สิทธิในด้านการศึกษา เราทุกคนเติบโตขึ้นมา เราต้องได้รับการศึกษาทุกคนใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะมาดูเสรีภาพในการนับถือศาสนา คนไทยทุกคนสามารถเลือกนับถือศาสนาใดก็ได้ เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และเราไม่ควรแสดงอาการดูถูกหรือลบหลู่คนที่นับถือศาสนาต่างจากเรานะคะ เมื่อเราเรียนกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกันค่ะ กิจกรรมมีชื่อว่า รู้ถูก รู้ผิด เมื่อเราเรียนไปแล้วเราจะทำได้หรือเปล่านะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนจดลงไปในสมุดได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง อี คิว มีสิทธิ์ในการรื้อค้นสิ่งของของคนในครอบครัว ถ้าถูกให้นักเรียนติ๊กถูกหลังข้อความที่นักเรียนเขียน แต่ถ้าไม่ถูกให้นักเรียนกากบาทหลังข้อความนะคะ นักเรียนคิดว่า อี คิว มีสิทธิ์ไปรื้อค้นสิ่งของของคนในครอบครัวโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไหมคะ อ่า ไม่ถูกใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ การขออนุญาตเจ้าของก่อนนำสิ่งของมาใช้ นักเรียนคิดว่าเราควรขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนนำสิ่งของมาใช้หรือเราจะหยิบมาใช้เลยคะ นักเรียนคิดว่าข้อนี้ถูกหรือผิดเราควรขออนุญาตไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบถูกต้องค่ะ เราควรจะขออนุญาตเจ้าของเขาก่อน ก่อนที่จะนำสิ่งของมาใช้ เราจะไม่หยิบของคนอื่นมาใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ สามค่ะ ลูกมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น นักเรียนคิดว่าเราทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นไหมคะ อ่า มีใช่ไหมคะ เป็นความคิดที่ถูกต้องเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ นักเรียนมีสิทธิเสรีภาพในการฟังเพลงที่ชอบ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเพลงที่เราชอบมาฟังใช่ไหมคะ อันนี้ถูกหรือผิดนะ หรือว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกเพลงที่เราชอบมาฟัง อ่า อันนี้คือใช่แล้วค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกฟังเพลงที่เราชอบนั่นเองค่ะ วันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ